ค่ะ สวัสดีค่ะมื้อนี้ทุ่งมนอินทรีย์ก็จะพาพี่พาน้อง มาพบกับสวนของคุณพ่อนาถชัยลำเนาะค่ะ ท่านก็ได้เฮ็ด สวนผสมผสานโคกหนองนาในพื้นที่อยู่ประมาณ4ไร่5ไร่ได้เนาะค่ะ ค่ะก็จะพามื้อนี้ก็จะพามาเบิ่ง วิธีการในปลูกบักเขือบักเขือเปราะบักเขือเปราะบักเขือยาวบักกันพริกพริกขาวพริก จินดาของเฮานี่แหละค่ะมื้อนี้แกก็ ถือโอกาสที่ว่า เก็บฝากเนาะค่ะนี่ บักเขือกำลังงามกำลังพอกินเลยเนาะค่ะ นี่เนาะค่ะนี่ เดี๋ยวจังได๋เดี๋ยวความเป็นไปมาจังได๋เฮาจะไป พบกับเจ้าของสวนเจ้าของพื้นที่เนาะค่ะ ค่ะ นี่แหละค่ะ ผู้เจ้าของพื้นที่ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพ่อ อันนี้คือคุณพ่อ นาถชัยลำค่ะ อันนี้ในพื้นที่นี่ปลูกอีหยังแน่
ปลูกบักเขียปลูกบักพริก
ค่ะ
ปลูกบักแตง
บักแตงเป็นบักแตงบักแตงแตงนี่แหละล่ะ
บักแตงค้านบักแตงนี่ละ
บักแตงค้านบักแตงโมโอ
แตงโม้ยังไม่เป็นดอกดินมันเข้มโพด
โห ดีโอ้ปลูกจังไดปลูกคือได้งามแท้นี่บักเขือบักเขือเปราะบักเขือยาวว่าตีนี่
เออ
โอ้ปลูกงามนะมีวิธีจังไดในการปลูกนี่คุณพ่อ
การปลูกนี่ก็ ใส่ฝุ่นสูตร15 15แล้วก็ ฝุ่นนี่ก็เผา
อ๋อฝุ่นเป็นอันปุ๋ยอันปุ๋ยคอกปุ๋ยอัน
ปุ๋ยคอกปุ๋ย
ปุ๋ยคอกปุ๋ยอันขี้งัวขี้ควายเฮาแม่นบ่ค่ะ
ขี้งัวขี้ควายละมาก็มาเผา
เอามาเผาก่อน
ให้มันตายเสียก่อน
ให้มันตายเชื้อนี่ก็คือขาเชื้อนี่คือแบบสูตรของพ่อแกเฮ็ดเนาะค่ะ
เออ เออ
อ่า
คราวนี้
แล้ววิธีการปลูกก็เริ่มเฮ็ดจังใด
การ ปลูกนี่คือว่าเอาฝุ่นลงไปใส่จักหน่อย15 15อยู่เดียวโหยใส่จักหน่อยก็หยำหยำมันก็ปลูก
อ๋อ อ๋อ
พอ มันติดแล้วมันก็ เอาฝุ่นมาใส่แล้วก็เอา15 15มาลงให้ลงมาใส่เลย
อืม
มันเลยก็กวนดินก้นดินมันนี่ครับ เอาเพียงปก
อืม อืม
พอเพียงปกปั๊บ มันคือว่าเอาพูนดินก้อนเอาเพียงปก เพียงปกแล้วก็ฉีดน้ำให้
อ๋อฉีดน้ำให้
เออ
ก็คือขั้นตอนแรกที่คุณพ่อบอกว่ากันนี้การที่เตรียมหลุม
เต็มหลุม
เตรียมหลุมนี่การปลูกนี่ก็คือว่าง่ายๆซะผสมมันขี้ฝุ่นขี้งัวขี้ควายที่ได้เผาที่ได้มีการเผากันฆ่าเชื้อเพราะบางครั้งขี้งัวขี้ควายนี่มันบ่ได้การหมักท่านก็เลยเล่นนิทา
เผา
เผาเผาเนาะค่ะเผาเพื่อให้มันเชื้อเขาตายประมาณนี้
เผามันตายเชื้อ
แล้วก็ขาพวกเชื้อพวกหยังมันตายแล้วก็ ถึงได้ เอามาใส่หลุมในก้นหลุมนี่ก้อนมือที่จะปลูกก็คือผสมทั้ง15 15ยูเรียสักน้อยแม่นบ่พ่อเพื่อเขาติดรากเขาเดินกินอาหารเขาก็จะได้งามขึ้นมาเลย
ยูเรีย ใช่
พองามขึ้นมาแล้วสักพักหนึ่งนี่ท่านก็จะได้พุ้นอันคือเอิ้นว่าพุ้น
คุณ
ต้นพุ้นร่อง
คือว่าคุณต้นเขาเอาดินไปกบใส่ต้น
ดินใส่ คราวนี้
เอาเพียงปก
เฟืองปกไปนี่ก็รดน้ำ
รดน้ำ
อ๋อ อันนี้นี่คือสูตรเคล็ดลับเนาะค่ะจากที่การท่านปลูกบักเขือท่านปลูกบักเขืออีหยังบักเขือเปราะบักเขือยาวนี่คือว่าง่ายๆซะมันเป็นที่แบบท่านปลูกประสบความสำเร็จคืองามแล้วก็หน่วยดกตลอด
เอาลูกเบิ่งนะ
นี่เคล็ดลับน้อยๆเล็กๆน้อยๆจากคุณพ่อที่แกเฮ็ดนี่เบิ่งซะนี่พื้นที่ตัวนี้ก็จะประมาณสักงานกว่าๆหน่อยเนาะ
งานพ่อเลยเนาะ
ผลผลิตเป็นจังได
ผลผลิตแบบใด
ที่มันอันที่ออกผลออกหน่วยออกหยังนี่มัน
เออ
เกินคาดบ่หรือว่ามันดีบ่เฮาเฮ็ดจังซี่
ดีแหละ ดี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 
ท่านบอกว่าผลผลิตในการที่มันออกลูกออกผลนี่คือแบบดีเพราะว่าจังไดว่าติ
ดี ดี
หน่วยนี่คือสิจอหน่วยมาตลอดเนาะเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมเบิ่งซะนี่หน่วยนี่น้อยนี่ก็ขึ้นมา แต่ก็จอทั้งดอกทั้งหน่วยขึ้นมาตลอดเนาะค่ะอันนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็นบักพริกบักพริกนี่ก็จะเป็นบักพริกขาวเนาะ
ขาวเนี่ย
เนาะพ่อเนาะบักพริกขาวเนาะ
บักพริกขาว
บักพริกขาวบักพริกจินดา
เออ
อันนี้ก็พาพี่พาน้องมาเบิ่งนี่ว่า คุณพ่อนี่อายุจักปีแล้วนะปีนี้
คุณพ่อเนี่ยอายุ76ที่เข้ามา
76จะเข้ามาแข็งแรงแข็งแรงมากค่ะแข็งแรงคักเลยค่ะในการที่ไม่สามารถเฮ็ดเกษตรผสมผสานอันนี้มีแต่คุณพ่อเฮ็ดผู้เดียวเป็นบ่ค่ะนี่
ใช่ ใช่
โอ้สุดยอดค่ะนี่คือมีแต่คุณพ่อเฮ็ดผู้เดียวท่านยังแข็งแรงอยู่ค่ะ
ใช่ใช่
ก็คือว่าง่ายๆถ้าท่านได้ออกกำลังกายอยู่ตลอดก็คือเนี่ย76แล้วอีกบ่กี่ปีก็80เบิ่งยังแข็งแรงอยู่อ่ะคุณพ่อเดินไปทางหน้าเบิ่งเพื่อให้พี่น้องให้น้องเบิ่งว่าเนี่ยอันผู้บ่าว76ปีจะเบิ่งแข็งแรงส่ำใดเพิ่นย่างวื้นๆๆพี่น้องเอ้ยเบิ่งซั่นในการที่
ไป
ท่าน เฮ็ดอยู่ตลอดเนาะค่ะก็คือว่าง่ายๆซะเป็นการออกกำลังกายก็เฮ็ดให้
ออกกำลังกาย
ร่างกายแข็งแรงเนาะค่ะนี่เกษ
กำลังกายทุกมื้อ
ตรก็ดีอย่างหนึงนี่ล่ะค่ะ ก็ดีตรงที่เขาได้ออกกำลังกายแล้วเขาก็ได้มีความสุขได้อยู่ใน ธรรมชาติอยู่ใน สิ่งที่เขาเฮ็ดเนาะพ่อเนาะ
ใช่
อันนี้เป็นบักเขือยาวแม่นบ่นี่
เป็นบักเขียยาวบักเขียขาวฟังพุ่นอันนี้ก็รุ่นใหม่บักเขียขาว
อันนี้เป็นรุ่นใหม่อ๋ออันนี้เป็นรุ่นใหม่
รุ่นใหม่อันนี้บักพริกหยวก
อ๋อนี่บักพริกหยวกโอ้ท่านปลูกทุกอย่างนี่เดี๋ยวผสมผสานใส่กันทุกอย่างเลย
พริกหยวกอันนั้นก็บักเขีย
อันนั้นบักอ๋อบักเขือหรือว่าเป็นบักเขือ
เออ
เป็นบักเขือสีดาเนาะ
ใช่
ค่ะ ค่ะอ๋อ
อันนั้นดินมันเข็มโพดไปปลูกหลุมเก่ามันก็เลยมันจะขึ้น
อ๋อ
มันใบมันกูด
อืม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 
เออ ใช่
อืมนี่ล่ะก็ได้มีการเขาเอิ้นว่า เรียนรู้ เรียนรู้ที่แบบ ในการที่เขาจะลงหลุมเก่ามันจะเป็นอีท่าใด
ก็ล้มหลุมเก่าเนี่ยมันปลูกไม่ได้มันเค็ม
ปลูกอ๋อนี่ท่านบอกว่าลงหลุมเก่านี่ปลูกบ่ได้มันเค็มเพราะฉะนั้นเราต้องรอให้เขา
เออ มันว่าเค็ม ปลูกแล้วเนี่ย
พอดีพอเค็มมันก็ตายเป็นหยังสาเหตุที่มันเค็มเอ้า
มันเค็ม สาเหตุเจ็บมันเค็มยังเตี้ย
อ่า
คือว่าอันไปปลูกรุ่นก้อนเนี่ยใส่อัน ใส่ฝุ่นหลายถึงอัตรา
อ๋ออ๋อฝุ่นหลายก็เลยใส่หลาย
ฝุ่นหลายก็เลยใส่หลายไปนี่คำมันว่าปลูกว่าปลูกหลุมเก่าเนี่ยปลูกหลุมใหม่เนี่ยได้
อ่า ได้
แต่ปลูกหลุมเก่าเนี่ยบ่ได้เค็ม
โอเคมก็คือว่าง่ายๆซะในการที่แบบอันใส่ฝุ่นใส่ไฟฝุ่นขี้วัวขี้ควายเนี่ยมันเกินอัตรา
ใส่หลายพูด
ใส่หลายปุ๊บมันก็จะเกิดให้เป็นโทษมันไม่ได้เกิดประโยชน์มันไม่ได้เกิด
ใช่
ไอ้ที่ประโยชน์ขึ้นมา มันก็เลยว่าง่ายๆซะไอ้อันใดที่มันเกิน
เออ
อันมันเกินมันล้นมันก็ไม่ได้ส่งประโยชน์ให้มันมีแต่จะส่งผลเสีย
เดี๋ยว
อันนี้ก็ได้เป็นเรียนรู้เลยบอกคุณพ่อได้เป็นเรียนรู้ว่าใส่มันใส่พอดี
รู้แล้วเนี่ย รู้
อ่
แล้วรู้
หลุมอันนอกจากว่าใจเขาเจือจางก่อนเขาถึงจะปลูกถึงจะงาม
ใช่
นี่แหละอันนี้ก็ได้เรียนรู้ในตัวเองเลยเนาะค่ะอันนี้บะเขือเทศอันนี้เป็นบะเขือเทศสีดาเท่านี้เขากันอันพอได้เก็บพอได้ขายแล้วเพราะว่าลูกเขยเราก็เป็นลูกเขยพ่อค้ารถพุ่มพวงเนาะค่ะพื้นให้พี่ให้น้องอันเพ้นกล่องไปเบิ่งทั้งผุนหน่วยอากลากเลยผุนบะเขือยาวนี่ ก็โดยที่ว่าเขาปลูกของเขาเอง
เอง
เขาปลูกของเขาเองเขาขายของเขาเอง
คือว่าเฮ็ดเนี่ยบ่ได้รับการมาจากไสเฮ็ดโดยใจคอย
อ๋อ
โดยใจอยู่แต่พอเลยเฮ็ดเจ้าของเอง
โอ้ พ่อบอกว่าโดยที่เราเฮ็ดนี่บ่ได้รับการมาจากไสก็โดยที่ใจที่ฮักก็เรียนรู้ด้วยตนเอง
เออ
เรียนรู้ศึกษาด้วยตัวเองลองผิดลองถูกเอาตัวนี้เฮ็ดจังไดน้อตัวนี้จังไดน้อคือตัวที่ท่านปลูกบักแตงโมที่ว่ามานี่แหละใส่ปุ๋ยหลายโพดมันเกินเค็มก็เพราะว่าก็บ่ได้คิดว่า ใส่เกินอัตรามันจะให้โทษเพราะฉะนั้นเราก็เรียนรู้ท่านก็จะรู้แล้วว่าใส่สมมาสมควร
เยี่ยม อ่า
โอเคค่ะ
อ่า
กะมื้อนี้กะพาพี่พาน้องมาเยี่ยมชมเนาะ ไร่นาสวนผสมเนาะพื้นที่ตรงนี้ก็จะอยู่ที่หาไร่กว่าๆเนาะคุณพ่อเนาะ โดยที่คุณพ่อเป็นคนที่ดูแลเนาะครับก็ว่าง่ายๆท่านอีกไม่กี่ปีท่านก็80 ปีแล้วท่านก็ยังแข็งแรงแข็งแรงเนาะในการที่ว่าท่านได้ออกกำลังกายเฮ็ดอยู่ตลอดเนี่ยพื้นที่ตัวเนี้ยกับพื้นที่ผู้เฒ่าอายุจะ80 ปีแล้วท่าน สามารถที่จะปลูก เฮ็ด ได้คือคนหนุ่มคนสาวว่าง่ายๆซะมันอยู่ที่ใจเฮาฮักเนาะค่ะในการที่ได้ออกกำลังกายในการที่ได้ยืดเส้นยืดสายนี่ก็คือว่าง่ายๆต่ออายุของเฮาไปอีกเนาะคุณพ่อเนาะเป็นสิ่งที่ดีเนาะค่ะค่ะสำหรับ
การ
จะฝากอีหยังถึงพ่อแม่พี่น้องแน่ผู้ที่ อยากจะปลูกคือพ่อ
ฮะอยากจะปลูกกับพ่อ
เนี่ยเดี๋ยวจะเฮ็ดจังได๋สิปลูกได้งามๆคือกันคือพ่อนี่เอา
เออ มองนี่ก็ยังบอกไปแล้วว่าพุ่นเผา
อ๋อเคล็ดลับนี่คือของคุณพ่อนี่คือเผาขี้ฝุ่น
เผาฝุ่นก่อน
เผาขี้งัวขี้ควายว่าง่ายๆซะ
ให้มันตายเสียก่อน
ให้มันตายเชื้อก่อน
คือว่าเผานี่จะไปเผาให้มันไหม้เบิด
อ๋อ
เพราะว่าจับขึ้นมาให้มันหอมสิเอาเลย
อ๋อ
เออเป็นสั้นทำไมว่าเผาเบิดนี่มันเบิดเขี้ย
มันหมดมันว่าซะคันเผามันคือมันหมด คุณนั่นคุณค่า ทั้ง
เนี่ย
เขาเอิ้นว่าทั้งอาหารของอันไอ้ปุ๋ย
ปุ๋ย
เออสารอาหารที่ดีๆมันก็จะหมดไปถ้าเฮาเผา
ใช่ มันเบิดไป
ใหม่จนไม่ก็ว่าง่ายๆซะเผาเพราะมันเพราะไหมแน่บ่ไหมแน่
ใช่เออ
เนาะแล้วผสมหยังบ่หรือว่าผสมเผาแต่ขี้งัวขี้อันควายล้วน
มันมีน้ำผสมเลย
ๆบ่มีเนื้อผสมอ๋อเอาแต่ขี้งัวขี้ควายนี่
บ่ เอา ทุกขี่งัวมาย่างเดียว
ขี้งัวขี้ควายผสม
ขี่งัวก็ได้ขี่ควายก็ได้
เออขี้เออเออ
จ้ะ
แล้วแต่เขาจะเผาก็คือเผาแบบง่ายๆซะเผาอัน
เอา ให้มันตากแดดก่อน
อ่ากลางใหม่กลางบ่ใหม่เนาะค่ะ ประมาณนี้ ก็ไม่แม่นว่าเผาจนเอาใหม่หมดเพราะคันเผาใหม่หมดก็คืออันสารอาหารก็จะบ่เหลือ
ใช่
อ๋ออ่ะโอเคค่ะ อันนี้ก็คือเป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆจากคุณพ่อเนาะค่ะในการที่ท่านปลูก อ่า ท่านปลูกพืชปลูกผักเป็นอย่างคืองามแต่ท่านใช้วิธีในการที่เผาชีงัวชีควายเพราะว่าเขาบ่ได้ ผ่านในการหมักเนาะค่ะ ท่านก็เลยเอา รวบรัดตัดตอนก็คือเผา เพราะว่าท่าน ลองผิดลองถูกก็เจ้าของเนาะค่ะ ตัวนี้ก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆฝากพี่ฝากน้องเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็คงจะพักไว้แค่นี้ก็ขอสวัสดีค่ะ